โอเค เบิ่งมาถ่าย เบิ่งถ่าย เบิ่งมาถ่ายก่อน เออ ไป โอ้ อยู่พุ้นก็คือเฒ่าแล้วตัวนั้น ดอกเฒ่าแล้วตัวนั้นเนาะ เอาแล้วผู้เฒ่าเขาว่า ในได้ปาดเนาะ แต่งาม แต่ โอ้ย เมียข่อยปาดเฮ็ดจังได๋นะ อ่ะ ได้งาม โอ้ งามอยู่เด้ งาม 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 เออ ครับ อ่ะ ไป ได้นี่ นี่กล่องหนึ่งกันแม่ นี่อยู่ โอ้ย มันบ่อยากออกปานใดเนาะ ต้น
โอ้ย เป็นวิ่ง
อยู่ทางพุ้นนำ
ใช่
อันนั้นแหละ ดอกน้อยๆ น้อย
นี่บ่
เออ เออ ออกอยู่ เมียเขาปาดเฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ดอกงามงาม เห็ดเติ้นเปิ้นอยู่ เออ โอ้ หลายคันนี้ อ้าย พี่น้อง คิดว่าสิเห็นในท่อนั้นเด้ นี่ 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 เห็ดนี่ นี่ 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 งามบ่ พี่น้องว่างามบ่ มาเอาเด้อเฮ้ย อ้าย เดี๋ยวมา โอ้ ค่ะ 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 ไปดิ มาแม่ เอิ้นเมียมาเอาเห็ดก่อนพี่น้อง โอ้ กำลังออก มาเอาเห็ดเฮ้ย มาเอา นั่งดีๆ เด้อเมียเอ้ย อ่ะ เออ
โอ้
งามเด้อนี่ ดอกตัวนี้หนาตึดๆ นี่ ตั้งหนา
ดอกน้อยเลยนี่
ใหญ่ๆ เมียปาดนะ ปาดแล้วก็โชว์พี่น้องเบิ่งแน่ ดอกนี่เห็นเนี่ย เป็นที่แสบๆ นะ งามๆ
งามบ่
งาม
เอาบ่
เอาใส่ถุง ลูกชาย ลูกชายก็มานำอีก มานทุกเทื่อเพิ่นว่าได้มานำนี่ก็
โตประกัน
โตประกัน เด้ ปาดเอาเบิดไหม
อ่ะ ก็หมดแล้วกัน
เด้ เออ เออ บ่ขึ้นมาดอก เรียบร้อยเฮาพอนะ คันมีน้ำหดหั้นคืนนี้ดอกหนึ่งอีกนี่ น้อยๆ นี่ก็เอา
ไหน
เด้
เอาตัวนี้แหละ
โอเค
บ่มี
<laughs> ลูกชายมานำ อยากมา เพราะว่าบ่ต้องมาดอก บ่ต้องมา แฮงอยากมา ฮ้อง ไป ไปลูกไป โอ้ย สิกินเหล้า โอ้ย ไป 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 คนบ่มี บ่ได้มีหยังดอกพี่น้อง พากันย่างป่า ออกกำลังกาย หาเห็ดนำ ย่างทางแป้นๆ มันบ่เมื่อยเท่าย่างโคก แล้วอันนั้นก็ทางพุ้น โอ้ย อยากข้ามมาทางพุ้น อ๋อ นี่งามบ่พี่น้อง เออ เน่าบ่ เบิ่ง เบิ่งสิ หามันสิไปเน่าอยู่เถื่อ ว้าย <laughs> งาม งามพี่น้อง ป๊าด
นี่มันหักกะออก โอ้ อันนี้ได้อยู่พุ้นนี่
ป๊าด โถ เอาฮูปมันจะว่า
เอากล้องไป
เบิ่ง เบิ่ง หันเบิ่งเด้อ กล้องพี่น้อง เบิ่ง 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 อ่ะ
นี่ก็สิออก
นี่ นี่ก็แม่นนี่ ออก โอ้ อ้าย เฮ้ย มันกำลังออกในขอนนี่ ป๊าด โถ นี่ พี่น้อง สุดขอนได้นี่ นี่ นี่ เนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็ดนะ โอ้ นั่น ได้ปลายมันที่มันหักลงมาหั่นนะนี่
เออ
ตัวปลายมันหักลงมาที่ว่าเทื่อก่อนนี่คือ โอ้ย เออ งาม เอา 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 เอา
เห็นบ่
เออ เห็น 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 นี่ลูกชายละ เมื่อยบ่ เมื่อยจะได้กูอุ้มอยู่ พ่ออุ้มอยู่ <laughs> จนเจ็บแขน
พ่ออุ้มเมื่อยเห็ด
เออ เดี๋ยว เออ แต่งามเนาะ
มันหักไปสิ ย่า เนี่ย ค่อยๆ มาจอบอ่ะ
เออ
นี่ นี่ มันหักไปสิ
นี่เอาผลเลย เออ งาม งามเนาะ พอดีแกงได้ส่ำนี้เนาะ มันหน่อตันเนาะ
ส่ำนี้แหละแซ่บแกง
โอ้ นึกว่ากระตัน กระตัน โอ้ ค่ะ ค่ะ อือฮึ โอ้ ได้เซ้ย อ่ะ
ได้เทื่อหนึ่งแกง
สองเท่าคิด
โอ้ย ซ้ำสิกิน ที่มาน่ะก็อยากย่างนะ
เออ มันสิออกได้ปอย
แล้วก็ เออ เที่ยวผัว อยากมาย่าง
จริง มื้อแลงนี่ไปงานนี่
ผัวก็ไปเวียกนี่แหละ
ป้า ถึงเบิ่งที่น้อยๆ น้อยๆ นี่ นี่ก็สิออกมานี่
นี่
เออ เห็น เห็น เออ ป้าว่าทาง
ໃຫ້ໄປນ້ຳຕຽມ
แห้งหมดแล้วพุ่นนะ โอเค
ມາຍ່າງເລີຍ.
ນີ້ມັນຫັກມາຈາກນີ້ແຫຼະ ທີ່ຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ມັນຂຶ້ນຈົນເຖົ້າຖິ້ມໝົດ ເຮົາເອົາບໍ່ໄດ້ ມັນຢູ່ສູງ.
ມັນຍັງນ້ອຍເລີຍ.
ເອີ ຖ້າໃຫ້ຜູ້ອື່ນມາກໍໄດ້ ກໍບໍ່ໄດ້ຍັງຢູ່ໃກ້ບ້ານ ນີ້ກໍບ້ານ <laughs> ຫາເຫັດ ດົງເຫັດ. ໂອເຄ ດຽວໄປໜຶ່ງພີ່น้องเอ้ย ບາດຊິເຫັນ ຮະ ແມ່ນບໍ່? ນ້ຳປາດເອົາໄປນີ້ ນີ້ກະພໍໄດ້ດອກງາມໆເລີຍນີ້ ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຕັດເລີຍ ໃສ່ບັກຫຼ້າມັນ
ເບິ່ງໝົດ
ເບິ່ງໝົດ
ມັນຢາກອອກ.
ນັ້ນກໍໄດ້ພໍໄດ້ເຫັນນະເນາະ.
ເອີ.
ພາກັນມາຫາເຫັດສອງເຖົ້າ <laughs> ກັບລູກຊາຍຫຼ້ານະ ເຫັນບໍ່? ໂອເຄ ຢູ່ໃສອີກ? ຫາເຫັດບໍ່? ອຸ້ຍ ຈະມາເຮັດຂ້ອຍຈັ່ງຊີ້. <laughs> ໂອ້ຍ ເອົາໄປເຮັດ ເອົາໄປປົ່ນ ມາບໍ່ທັນເນາະ ແຕ່ວ່າເອົາງາມ ງາມຢູ່ ເອົາຢູ່ນີ້ ວ່າເອົາ ອາໂຍ
ອາໂຍ ເຫັນບໍ່ ເຂົາວ່ານີ້ຈະເບິ່ງດີໆເດີ ເຮົາເອົາແຕ່ຫົວປີ ເອົາໄປຕຳ
ເຮັດແຈ່ວ ປາດຂຶ້ນມາມັນຈັບຈຸ້ມເລີຍ.
ໃຫຍ່ເລີຍ
ເພິ່ງເບິ່ງ
ໂອ້ ມັນງາມ
ມັນເດີ ດຽວເຫັນຊັ້ນໄໝ ເຮັດ ເອີ ເອົາທາງໜ້າ ເອົາມາ
ໃຫ້ເຫັນຄວາມງາມ.
ເອີ ເອົາມາ ມາທາງໜ້າ ເອີ
ເທົ່າໜ້າຂ້ອຍ
<laughs> ບ້ານເພິ່ງເບິ່ງ ອ້າຍ
ວ້າ ເຄື່ອງກະຕາເລີຍ.
ເອົາໄປເຮັດແຈ່ວນີ້ນະ ລອງໄງໄວ້ ເຮັດແຈ່ວເຫັດຄື
ເອົາແລ້ວຊຸດແບບນີ້ນະ
ນີ້ ເອົາມັນຈຸ່ມ ວ້າຍໂທ້ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ມີເຫັດຫູໜູອອກນີ້ ມັນເຫັດອັນນີ້ຂຶ້ນນີ້ ນີ້ມັນອອກມາຕອນໃດ ເຮົາວ່າບໍ່ທັນເນາະ.
ເອີ
ນີ້ຈຸ່ມ
ໂອ້ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ຢູ່ພຸ້ນເປັນໄລ ເຫັດ ເຫັດ
ວ້າວ ຜູ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາດຈະພຸ້ນກໍມີເດີທ່ານນ້ອງເດີ.
ເອົ້າ ເຈົ້າເຂົ້າໄປປາດ ມາ ຂ້ອຍເຮັດໃຫ້.
ໂອເຄ ດຽວຂ້ອຍຊິປາດພ້ອມນີ້ເດີ
ບ່ອນຫົກໄປໃຫ້ຜົວເຂົາ. ເອົາ ຄືໄປເຮັດຈັ່ງຊັ້ນ? ຄືໄປເຮັດແນວນັ້ນ? ກໍໝົດ ປົກ ເອີ.
ເຈົ້າໃຫ້ໝົດແນ່ ຄັນເມຍຫັ້ນຕິ ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ຕົວນີ້ເອົາ.
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່ເອົາ ບໍ່ເອົາຕົວນີ້ ໃຫ້ມັນນັ້ນນະ. ເອົາ ຖືເຮັດຫຍັງກະຕ່າ ໝໍນີ້
ໃສ່ກະຕ່ານີ້ເດ້.
ເພິ່ນລະໄປປາດເຫັດ ມັນຊິອອກຄືກັນ ເຫັນບໍ່ ຈຸລຸຈຸລູ.
ດຽວມັນອອກອີກຮອບສອງເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ.
ຮອບ
ສອງ ສອງ ສາມ
ເນາະ ຮອບສາມແລ້ວ ເຮົາມາສາມເທື່ອ ເຮົາກໍໄດ້ເກັບ. ອອກແລກຫັ້ນຫຼາຍ ເວົ້າພາສາລາວກໍຊິບໍ່ເປັນ ອອກແລກ. ໝົດແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ ຕົວອັນນີ້ກຳລັງຈູມນີ້.
ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ປ້າຢູ່ຂ້າງພີ້ກຳລັງຈູມໝົດເລີຍ.
ເອີ ປະໄວ້ ເຮົາຍັງຊິມາອີກ.
ພີ່ນ້ອງມາພີ້ ເອົາໂພດກ້ອງໄວ້ກ່ອນ.
ຮະ? ມາ ກັບມາຫາຂ້ອຍບໍ່?
ໂອ້ ເຫັດ ເອົາມາ ມາ ບໍ່ແລ້ວ ມາພີ້ເລີຍ.
ມອດກ່ອນບໍ່?
ເອີ ບອດສະຕັອບອັນນັ້ນເດ້ ມັນມີຕົວລຸ່ມ.
ຂ້າງຊ້າຍຫຼືຂ້າງຂວາ?
ຕົວລຸ່ມ.
ງາມເນາະ.
ງາມ ເບິ່ງນີ້ ເບິ່ງເຂົາເອົາ ເບິ່ງຮອຍເຂົາເອົານີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ມີນິດໜ້ອຍ ນິດໜ້ອຍ ນີ້ຂຶ້ນມາ.
ມືກ້ອງ
ມືກ້ອງ
ມືກ້ອງປາດເຫັດ ໃຊ້ມືກ້ອງ. ໂອ້
ຕົວນີ້ມັນລັກຕາເຂົາ ເຂົາບໍ່ເຫັນ ອັນນີ້ນຳ
ເຂົ້າຕາບໍ່ດີ
ຕາບໍ່ດີ
ເຂົ້າຕາເມຍ
ເຂົ້າຕາເມຍຂ້ອຍ. ປ້າ ແຕ່ມັນງາມ ໂອ້ ດອກນີ້ງາມ ເບິ່ງເດີ ຊິປາດໃຫ້ງາມໆ. ງາມຂະໜາດເຫັດນີ້.
ງາມແທ້ງາມວ່າ ເຂົາຄືບໍ່ເອົາ
ນະ ດອກຈຸ່ມ
ເຂົາຄືບໍ່ເອົາເນາະ.
ເຂົາບໍ່ເຫັນ ຄັນເຂົາເຫັນຊິເຫຼືອ <laughs> ເຂົາບໍ່ເຫັນຊື່ໆ ເຫັນຊິເຫຼືອບໍ່? ແມ່ນບໍ່?
ມື້ໜ້າບໍ່ຍ່າງແລ້ວໄປເຖາະ ຍ່າງເຂົ້ານີ້ກໍ ມັນຂາດນີ້ນະ ຊິມາອີກ. ໂອ້ ຕົວນີ້
ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ
ປິ່ນ ໂອ້ຍ
ງາມ ງາມ ໄປ ເອົາໄປໃສ່ຖົງ ນີ້ໄປເອົາຂ້າງນັ້ນນີ້.
ໝົດບໍ່?
ໝົດ.
ກະຕາ ໂອ້ ກະຕາຂ້ອຍ ຍັງອີກບໍ່? ໂອ້ ອັນນີ້ນີ້ ເອົາມາຊອດເບິ່ງນີ້ກໍໄດ້.
ເບິ່ງຊິໄປທາງໃດ? ເອົ້າ ມອດໄປຊະ ນີ້ມາມອດ ມອດນີ້
ມອດນີ້ຫວາ?
ເອີ
ເອົານຳເຈົ້າບໍ່?
ດຽວພີ່ນ້ອງຢູ່ເທິງ ເອີ ຫຼາຍໂພດ ອ່ະ.